สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำ ต้นเกียช เป็นซุปเปอร์ฟูดอีกต้นหนึ่ง ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ มีก้านใบ3ก้าน 1 2 3 แต่ละก้านก็จะมี3ใบ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 กลิ่นและรสชาติมีคนบอกว่าเหมือนผักชีล้อม แต่ไม่ใช่ผักชีล้อมนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใบที่ โตเต็มที่แล้วนะ แต่เวลาเรากินเราจะกินใบอ่อน คือเขาก็จะแทงยอด ขึ้นมาแบบนี้ เป็นก้านขึ้นมา แล้วก็มีใบอยู่บนสุด จำง่ายๆนะคะ 3 3 3 จะไม่ใช่อย่างนี้ทุกใบนะ แต่ถ้าเขาเกิดรวมกัน แล้วก็เราก็จะรู้เองแหละว่าใช่หรือไม่ใช่นะ แต่ลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ข้างหน้า ข้างหลัง กลิ่นรสชาติคล้ายผักชีล้อมนะคะ เขาขึ้นก็จะขึ้นเป็นหมู่เหมือนหญ้า เหมือนวัชพืช สมัยสงครามคนไม่มีผักจะกินเขาก็ลองกินดูกินได้ แล้วปรากฏว่าเป็นอาหารสุขภาพ มีแคลเซียมแมกนีเซียมเส้นใย นะคะ อุดม ด้วยกากใย คลอโรฟิลล์ มีประโยชน์ มีประโยชน์มาก เราก็เลือกเฉพาะ <coughs> ใบอ่อนๆแบบนี้ อ่อนๆนะคะ เก็บได้ อ่อนๆ แก่กว่านั้นไม่กิน แก่กว่านั้นเขาก็จะเหมือนกระดาษ เก็บเฉพาะใบอ่อน เนี่ยค่ะ กินสดก็ได้ แต่ต้องล้างให้สะอาด ทำซุปก็ได้ ทำเพสโตก็ได้